วัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่างนันวันว่างๆอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวผานหกจานของทั้งคู่นะครับ อันนี้เดี๋ยววันนี้เราพบกันที่นนทบุรีนะครับ นี่ครับ ลูกค้าเป็นรถโซ่นะครับรถโซ่สี่เพลา ตัวหางยาวพิเศษนะครับ ตัวนี้ก็จะยาวอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับ ถ้ารวมโครงสร้างแล้วจะอยู่ที่สี่เมตรนะครับ นี่ครับ ตัวนู้นก็จะเป็น รุ่นธรรมดาทั่วไปนะครับ ธรรมดาทั่วไป อันนี้ก็จะเป็นพวกโครงตานกพวกโครงสยามครับ ตัวนี้ก็หาง standard เลยครับ เมตรแปดสิบห้าเมตรเก้าสิบสองเมตรนะครับโครงกระทิงแดงก็อยู่ประมาณนี้ นี่ครับเปรียบเทียบเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเขาเรียกรุ่นท็อป ตัวนี้ก็ จะมีพิเศษเพิ่มเติมนะครับ อ่าอย่างเป็นรุ่นตัวธรรมดาทั่วไปนี่หางสั้นราคาก็จะอยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับ แต่ตัวนี้จะเพิ่มอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ เพราะอุปกรณ์มันจะเพิ่มมา แล้วก็เราก็จะมี ดามซับกันอ้วนพวกอะไรเนี่ยจะใส่ให้ครบหมดเลยครับ อันนี้ก็เป็นตัวรุ่นหางยาวพิเศษนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่เบาะใส่ผ้าท้าย แล้วก็จะมีอุปกรณ์ก็จะมีพวกร่มพวกแก้วน้ำพวกล้อนะครับ แล้วก็นี่ครับ อันนี้เป็นตัวเกียวปรับนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นหางยาว แล้วก็ตัวนี้ อันนี้นะครับก็มีลูกค้าถามมาหลายท่านว่าช่างใส่ไปทำไม ตัวนี้ก็คือการลูกค้าลื่นล้มนะครับ หรือล่วง ล่วงจากรถไปเพื่อรถมีอาการอุบัติเหตุอะไรเงี้ย เราก็จะได้ไม่ล่น ตัวเราเองจะได้ไม่ล่วงเข้าไปอยู่ในใบผานนะครับ มันจะเกิดค่อนข้างอันตรายสูง เพราะใบผานมันคม ถ้าไม่ต้องตัวเรานะครับ หรือขาหรืออะไรก็ช่างอะ เป็นในร่างกายแล้ว ถ้ามันไหลเข้าไปได้ก็คือขาดแน่นอนครับ ใบผานมันคมครับ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นระบบ safety เราก็จะทำ safety ไว้ให้กัน แล้วก็ข้างท้ายที่เราทำกันโคลนมาเนี่ยคือมีเหตุและผลนะครับ ไม่ได้ทำไว้เพื่อความเท่และหล่อครับ ก็คือมันได้อุปกรณ์ safety หนึ่งอย่างก็คือ ถ้าลูกค้ามีเหตุการณ์อุบัติเหตุร่วงหล่นลงไปตามช่องเบาะนี่ก็ตัวนี้จะเป็นตัวกั้นไว้อยู่แล้ว แล้วก็ถ้าร่วงแฝงหลังก็เราจะมีตัวกันโคลนรับเราอีกที เราก็จะกระเด้ง ถ้ากระเด้ง ถ้าตัวเรากระเด้งออกจากตัวรถ ก็คือมันจะพ้นช่วงผ่านไปเลยครับ ยังไงก็พ้น เพราะว่าช่วงนี้มันเลยจากใบผานมาแล้ว ก็จะล่นเลย นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ มีแค่เบอร์เดียวนะครับ ศูนย์ เก้า หก นะครับ เก้า เจ็ด สอง สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง นะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่มัดจำไว้แล้วกับทางอู่ ถ้ามีช่างโทรไปบอกว่าต้องมาจ่ายค่ามัดจำเพิ่มอย่างนั้นอย่างนี้ช่างทำงานไม่ทันอะไรเงี้ย คือห้ามไม่ได้ขาดเลยนะครับ นั่นคือมิจฉาชีพครับ เพราะที่อู่รับมัดจำแค่หนเดียวเท่านั้นก็คือครั้งเดียว รับมัดจำแค่ สองพัน บาทครับ ก็คิวงานตอนนี้ก็น่าจะเป็นรับงานได้อยู่ช่วงเดือนกุมภานะครับ พอทั้งอู่ทำไม่ทันครับ ออเดอร์มันเยอะครับ ถ้าขึ้นออเดอร์ใหม่ก็จะเป็นเดือนกุมภานะครับ ก็แต่ก็ทำไล่งานไปเรื่อยๆครับ แต่งานใหม่จะรับได้อยู่ช่วงประมาณเดือนกุมภาต้นต้นเดือนกลางเดือนไปแล้ว ก็แล้วก็ร้านนะครับ ลูกค้าก็ถามมาหลายคนก็ผมก็อยู่ที่อำเภอหันคานะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่ตำบลเด่นใหญ่ครับ ถ้าจะมาที่อู่ก็ปักหมุดมานะครับ พิมพ์บ้านช่างนันวันว่างๆครับ ต้องอย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าบ้านนะครับ อย่าเขียนคำว่าอู่ ถ้าขึ้นอู่ก็จะไปอีกที่เลยครับ แล้วก็ตอนปักหมุดนะครับ ให้เข้าไปใน Google Map นะครับ แนะนำนะครับ คือ Google Map อย่าไปปักหมุดในเพจนะครับ ถ้าในเพจ Facebook หรืออะไรเงี้ย ถ้าเราไปปักมันจะไปอีกที่เลยครับ ก็แนะนำประมาณนี้ครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ โทรมาได้ทักมาได้ครับ บางทีอาจจะตอบแชทช้ามั่งอะไรมั่ง เพราะว่าเราทำงานครับ แต่ถ้าสะดวกลูกค้าสะดวกก็เป็นโทรครับ จะได้คุยกับช่างเลยครับ ภายในฝากติดตามผลงานไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ